คะ และวันนี้เด็กๆจะได้เรียนรู้ในเรื่องอะไร เด็กๆอยากทราบไหมคะ ก่อนจะไปเรียนรู้กันนะคะ ครูต่ายก็มีนิทานมาฝากเด็กๆด้วย เด็กๆตั้งใจฟังนิทานนะคะ เพราะจะมีเนื้อหาเกี่ยวกับเรื่องที่เราจะเรียนรู้กันในวันนี้ด้วยนะคะ เด็กๆ พร้อมหรือยังคะ ถ้าพร้อมแล้วไปฟังนิทานกันเลยค่ะ นิทานเรื่องฉันรักเมืองไทย แต่งเรื่องโดยชัยฤทธิ์ ศรีโรจน์ฤทธิ์ วาดภาพโดยโสภาคดวงแข ฉันรักเมืองไทย สุขใจหนักหนา มีพระราชา เมตตาปราณี ฉันรักเมืองไทย ภูมิใจทุกที ภาษาไทยนี้มีใช้นานมา ฉันรักเมืองไทย ผูกใจศรัทธา นับถือศาสนา สามารถเลือกได้ ฉันรักเมืองไทย รวมใจใกล้ไกล เมื่อยามมีภัย ร่วมใจช่วยกัน ฉันรักเมืองไทย อุ่นใจทุกวัน ทหารแข็งขัน ป้องกันบ้านเมือง ฉันรักเมืองไทย ชื่นใจทุกเรื่อง ค้าขายฟูเฟื่อง รุ่งเรืองทั่วไทย ฉันรักเมืองไทย จริงใจห่วงใย เพื่อนพ้องถิ่นใด มีมิตรไมตรี ฉันรักเมืองไทย เข้าใจวิถี พอเพียงพอดี มีสุขควรทำ ฉันรักเมืองไทย ร่วมใจหนุนนำ ใช้ของไทยทำ ทำให้ไทยเจริญ ฉันรักเมืองไทย เพลินใจเหลือเกิน ท่องเที่ยวเพลิดเพลิน เชิญเที่ยวทั่วไทย ฉันรักเมืองไทย สุขใจกว่าใคร ฉันรักเมืองไทย สุขใจบ้านเรา นิทานจบแล้วนะคะเด็กๆ เป็นยังไงบ้างคะ สนุกไหมเอ่ย นิทานได้เล่าถึงเมืองไทย หรือประเทศไทยของเรานั่นเองนะคะเด็กๆ วันนี้เราจะมาเรียนรู้เกี่ยวกับประเทศไทยของเรากันนะคะ ในนิทานได้พูดถึงพระราชาใช่ไหมคะเด็กๆ ซึ่งพระราชาของประเทศไทย หรือพระมหากษัตริย์ของเราในปัจจุบันนะคะ ก็คือในหลวงรัชกาลที่สิบ ซึ่งมีพระนามว่า พระบาทสมเด็จพระปรเมนทรรามาธิบดีศรีสิน มหาวชิราลงกรณ มหิศรภูมิพล ราชวรางกูล กิติสิริสมบูรณ์ อดุลยเดช สยามินทาธิเบศร ราชวโรดม บรมนาถบพิตร วชิรเกล้าเจ้าอยู่หัว หรือพระบาทสมเด็จพระวชิรเกล้าเจ้าอยู่หัวนะคะ ธงชาติไทย หรือธงไตรรงค์ เป็นสัญลักษณ์อย่างหนึ่งของประเทศไทยนะคะเด็กๆ ซึ่งประกาศใช้เป็นธงประจำชาติตั้งแต่สมัยพระบาทสมเด็จพระมงกุฎเกล้าเจ้าอยู่หัว หรือในหลวงรัชกาลที่หกนะคะ แต่เดิมธงชาติไทยของเราจะเป็นรูปช้างเผือกอยู่ตรงกลาง และพื้นหลังจะเป็นสีแดงนะคะ ซึ่งทำยากและมักจะมีการชักธงกลับหัวทำให้ไม่สวยงาม เพราะไม่มีความสมมาตรนั่นเองนะคะ พระบาทสมเด็จพระมงกุฎเกล้าเจ้าอยู่หัว จึงทรงออกแบบธงใหม่ เป็นรูปแบบที่ใช้กันในปัจจุบันนี้นะคะเด็กๆ ตั้งแต่ปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยหกสิบ และพระราชทานนามธงชาติไทยว่าธงไตรรงค์นะคะ ธงชาติไทยของเรานะคะจะมีทั้งหมด ห้า แถบ และจะมีทั้งหมด สาม สีนะคะ ได้แก่สีแดง สีขาว และสีน้ำเงิน ซึ่งสีแดงจะหมายถึงชาติ สีขาวหมายถึงศาสนา และสีน้ำเงินหมายถึงพระมหากษัตริย์นะคะ สัญลักษณ์ประจำประเทศไทย สัญลักษณ์ประจำประเทศไทยจะมีอยู่ทั้งหมด สาม สิ่งนะคะ หนึ่ง สัตว์ประจำชาติไทย คือช้างไทยนะคะ สอง ดอกไม้ประจำชาติไทย คือดอกราชพฤกษ์ หรือดอกคูณนั่นเองนะคะเด็กๆ และ สาม สถาปัตยกรรมประจำชาติไทย คือศาลาไทยนะคะ ประเทศไทยจะมีอยู่ทั้งหมด เจ็ดสิบเจ็ด จังหวัดนะคะเด็กๆ และจังหวัดนครปฐมของเราก็เป็นจังหวัดหนึ่งในประเทศไทยนะคะ และนี่ก็คือแผนที่ประเทศไทยของเรานะคะ มีลักษณะคล้ายกับขวานเลยนะคะเด็กๆ โดยแบ่งออกเป็นสี่ภาคใหญ่ๆ คือ หนึ่ง ภาคเหนือ ภาคตะวันออกเฉียงเหนือ หรือภาคอีสาน ภาคใต้ และภาคกลาง จังหวัดนครปฐมของเราจะอยู่ในภาคกลางนะคะเด็กๆ เมืองไทยของเราเป็นเมืองที่น่าอยู่นะคะเด็กๆ เด็กๆจงภูมิใจที่ได้เกิดมาเป็นคนไทย และควรรักในชาติ ศาสนา และพระมหากษัตริย์ของเรานะคะ สำหรับวันนี้ครูต่ายต้องขอตัวก่อนนะคะเด็กๆ ไว้พบกันใหม่ในคลิปต่อไปนะคะ บ๊ายบายค่ะ